สวัสดีครับเปกนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงหัวข้อในการออมทองอย่างไร ออมถูกใจไม่ถูกโกงครับ ปกติแล้วนะครับ การออมเงินโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีพระราชบัญญัตินะครับ คุ้มครองเงินฝากทำให้เวลาที่เกิด ตัวของธนาคารเนี่ยอยู่ไม่ได้หรือล้มละลายเนี่ยก็จะมีคนที่คอยคุ้มครองหรือดูแลเงินของเรานะครับ หรือแม้แต่ประกันชีวิตเองก็มีกองทุนที่ดูแลด้านนี้อยู่ แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าการออมทองที่เราเห็นตามหน้า Facebook หรือว่าตามร้านทองทั่วไปที่รับออม ไม่ได้มีกฎหมายนะครับแบบข้างต้น หรือว่ามีกองดูแลด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นก็คือเป็นช่องทางให้กับมิจฉาชีพนะครับ ใช้ในการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งเกิดขึ้นมาหลายเคสมากครับที่ดังๆเลยนะครับ ก็จะมีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีการชักชวนนะครับในการออมทองนะครับผ่านตัวของแอปพลิเคชัน Facebook กับ ไลน์ ว่าให้นำเงินนะครับมาให้ที่ผู้ชักชวนเนี่ย แล้วเขานะครับก็จะเก็บเงินไว้ให้พอครบหนึ่งบาทนะครับครบทองหนึ่งบาทเขาจะให้เป็นเส้น ปรากฏว่าในที่สุดแล้วตัวของผู้ชักชวนเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปเก็บไว้นะครับ แต่ว่าเอาเงินไปซื้ออย่างอื่น สุดท้ายนะครับคดีนี้ถูกตัดสินว่าฉ้อโกงนะครับเขาก็บังคับให้ตัวของผู้ที่หลอกลวงเนี่ยไปลงทุนเนี่ยนอกจากจะโดนจำคุกแล้วนะครับ ก็จะต้องนำเงินที่ตัวเองขายได้เนี่ยนำไปคืนนะครับให้กับผู้เสียหายหรือเขาเรียกว่าเป็นการเฉลี่ยทรัพย์ การเฉลี่ยทรัพย์นะครับ โดยมากแล้วผู้เสียหายเนี่ยจะได้เงินไม่ครบตามที่ตัวเองลงทุนไปนะครับ เพราะว่าเงินที่เขาหลอกเราไปอ่ะโดยมากนะครับก็จะไปซื้ออื่นทำให้มูลค่าของมันลดลง ฉะนั้นนะครับจะดีกว่าไหมว่าถ้าเราหาสถานที่เราออมทองได้แบบถูกกฎหมายนะครับ มีสถาบันการเงินใหญ่ๆรับรองก็จะดีกว่ามากๆ ปัจจุบันนะครับก็มีหลายแห่งด้วยกันนะครับ ก็จะออกมาเป็นแอปนะครับ อย่างของตัวเป๋าตังนะครับ ซึ่งเป็นของรัฐบาลเองนะครับ หรือว่าตัวของ True Money นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ แต่วันนี้ตัวหนึ่งซึ่งแอดนะครับจะมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังนี่ก็คือตัวของ Dime นะครับ โดย Dime นะครับเป็นแอปจากบริษัทหลักทรัพย์ เค เค พี Dime นะครับ ซึ่งได้รับอนุญาตจากกลตนะครับ ให้ทำบริการทางการเงินหลากหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือนะครับการซื้อขายทองคำนะโดยมีบางบริการนะครับที่ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ซึ่งเป็นธนาคารที่เปิดมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปีเข้าไปดูแลเช่น Dime Save ซึ่งเป็นการฝากเงินเพื่อใช้ในการซื้อทองนั่นเอง โดยจุดเด่นนะครับมีอยู่ ห้า จุดนะครับที่ตัวของ Dime เนี่ยแตกต่างจากแอปออมทองทั่วไปนะครับ อย่างแรกคือแอป Dime เนี่ย อิงกับราคาตลาดโลกที่ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อสองคือเป็นการซื้อขายแบบเรียลไทม์ได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงตีสามซื้อกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อย่างที่สามคือการลงทุนขั้นต่ำเนี่ยต่ำมาก ร้อยบาท ร้อย บาทเนี่ยปกติสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราไปออมตามห้างทองทั่วไปก็ยังแทบจะไม่ได้เลยนะครับ อย่างที่สี่นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายอันนี้น่าจะชอบกัน อย่างที่ห้านะครับ เราสามารถนำเงินก่อนที่จะซื้อทองเนี่ยไปฝากในสองตัวได้นะครับ ก็คือตัวของ Dime เอฟ ซี ดี ซึ่งตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเงินบาทเราให้เป็นตัวของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ Dime Save นะครับซึ่งเก็บอยู่ในรูปเงินบาท ตัวนี้จะได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยวิธีการซื้อขายทองคำเนี่ยขั้นแรกสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการเปิด ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กรอกชื่อนะครับ นามสกุลที่อยู่รายละเอียดต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีจดหมาย จะมีอีเมลนะครับยืนยันมาให้เรา ทั้งหมดนี้นะครับทำเราสามารถทำธุรกรรมได้เองครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปธนาคารเลยนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่สมัครแล้วเรามาดูที่การซื้อกันก่อนนะครับ เรากดไปที่ Dime Safe นะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่การฝากเงินนะครับ เมื่อเรากดเสร็จนะครับ ก็จะมีเลขบัญชีขึ้นมาให้เรา ให้เราทำการ Copy เลขบัญชีนั้นนะครับ ไปวางในแอปพลิเคชันธนาคารอื่นเพื่อโอนเงินมาที่ Dime Safe ก่อน หลังจากที่โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Dime Safe ก็จะมียอดเงินขึ้นนะ ซึ่งใครที่ต้องการจะซื้อทองคำในรูปแบบเงินบาทเนี่ยก็เอาไว้ Dime Safe ได้เลย แต่ถ้าใครต้องการดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับนำไปฝากเป็นตัวของ Dime ยู เอส ดี ได้โดยการที่ scroll เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ช่องสุดท้ายจะเป็น เอฟ ซี ดี Dime ตัวนี้เราทำการแลกเงินนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสกุลเงินบาทเป็นดอลลาร์ได้ ต่อมานะครับในแถบด้านล่างเราสังเกตจะมีคำว่าลงทุนนะครับ เลือกทองคำเลย ซึ่งณวันที่ผมอัพเนี่ยนะครับ ตัวของการลงทุนเนี่ยจะเลือกได้เจ้าเดียวนะครับ ก็คือตัวของแม่ทองสุก ซึ่งอนาคต วาย แอล จี น่ะมาแน่นอนครับผมนะครับ มันก็จะมีแถบให้กดนะครับ เมื่อคลิกตรงแม่ทองสุกแล้วเรากดตรงซื้อขายนะครับ แล้วเลือกซื้อหลังจากนั้นนะครับ ให้เราระบุนะครับว่าเราต้องการซื้อตามอะไรนะ จะซื้อตามจำนวนทองคำก็ได้ หรือซื้อตามเงินนะครับ เป็นเงินบาทหรือว่าเงิน ยู เอส ดี ก็ได้นะครับ พอกดซื้อปุ๊บก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาวิธีการขาย วิธีการขายก็ง่ายอีกเหมือนกันครับ คือลงไปในแถบด้านล่างครับ เลือกตรงสินทรัพย์นะครับ หลังจากนั้นเลือกทองคำนะครับ ในส่วนการลงทุนของฉันเนี่ยจะมี เอ็ม พี เอส Gold ขึ้นมา แล้วก็กดเลือกซื้อขายเลยนะครับ หลังจากนั้นให้ไปเลือกคำว่าขาย การขายก็เลือกได้อีกสองวิธีเหมือนกัน คือจะขายตามจำนวนเงินก็ได้นะครับ หรือจะขายตามน้ำหนักของทองคำก็ได้ เมื่อกดตรวจสอบคำสั่งซื้อแล้วยืนยันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ซึ่งพอเราใช้ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่านอกจากความสะดวกสบาย ง่าย ปลอดภัย ถูกนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของแอปนี้นะครับ ก็คือมันสามารถทำให้เราทำการ rebalance สินทรัพย์ได้ ก็คือเราสามารถที่จะคงมูลค่านะครับของทองคำกับอัตราส่วนเงินสดที่เราถือเนี่ยให้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ สมมุติเราอยากจะใช้เนี่ยเราก็อาจจะใช้เฉพาะในส่วนใช้เงินสดอย่างเดียว ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีวินัยในการใช้เงินมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่พอนะครับ ฝากเป็นเงินสดไว้เนี่ยสูงกว่าการฝากธรรมดาหลายเท่าเลยนะครับ ครับผมวันนี้ก็จบลงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ